สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sats and Sound วันนี้ก็จะมีประเด็นที่น่าสนใจเกี่ยวกับชุมชน Bitcoiner ในไทย มาเล่าให้ฟังกัน ในกลุ่มสยามมิตร Bitcoiner เนี่ยมีคำถามจากพี่คนหนึ่งถามว่า Bitcoiner ไทยเนี่ยทุกคนเชื่ออาจารย์ต๊ำกับพี่ชิตหมดเลยเหรอ มีใครเห็นต่างบ้าง ประเด็นนี้ที่ผมเห็นว่าน่าสนใจเพราะว่าถ้าหากใครเป็น Bitcoiner เนี่ยเราจะค่อนข้างมีความเป็นตัวของตัวเอง แล้วก็ต้องการเรียนรู้อะไรด้วยตัวเอง แล้วก็พิสูจสิ่งนั้นใช่ไหมซึ่งคำถามของพี่คนนี้เนี่ยมันมีนัยยะแฝงหลายอย่าง เช่นทำไมเราต้องเชื่ออาจารย์ต๊ำและพี่ชิตขนาดนี้ มีใครเห็นต่างเรื่องไหนบ้าง วันนี้ผมก็จะมาสรุปประเด็นความคิดเห็นที่น่าสนใจต่างๆ มาให้ดูกันเนาะสาเหตุก่อนทำไมอาจารย์ต๊ำกับพี่ชิตถูกยกขึ้นมาเป็นประเด็นในวันนี้ คือทั้งสองคนเนี่ยถือว่าเป็นบุคคลที่ทรงคุณค่าของวงการ Bitcoiner ไทย อาจารย์ต๊ำให้ความรู้มาเป็น 10 ปีรวมถึงพี่ชิตที่ให้ความรู้มุมมองแตกต่างเกี่ยวกับ Bitcoiner ที่ใครหลายๆคนเนี่ยมองไม่เห็นทำให้สองคนนี้ถือว่าเป็นบุคลากรที่ทุกคนในวงการบิตคอยน์ในประเทศไทยและก็ในประเทศใกล้เคียงน่าจะรู้จักมาถึงประเด็นหลักที่ Bitcoiner ส่วนใหญ่เห็นพ้องต้องกันมี 3 ข้อเนาะซึ่งจะเห็นตรงกับอาจารย์ต๊ำแล้วก็พี่ชิตก็คือข้อแรกมุมมองต่อเงินเฟ้อและบิตคอยน์ส่วนใหญ่เนี่ยเห็นด้วยกับแนวคิดเรื่องการเสื่อมค่าของเงิน fiat และความสำคัญของบิตคอยน์ในฐานะ sound money หรือสินทรัพย์ที่มั่นคง หรือเป็นทางเลือกที่ดีในการเก็บออม ข้อต่อไปเห็นด้วยกับหลักการ don't trust verify Bitcoiner ส่วนใหญ่เนี่ยย้ำว่าไม่ได้เชื่อในตัวบุคคล แต่เชื่อในสัจธรรมและความจริงที่พิสูจได้ด้วยตัวเองคำแนะนำ don't trust verify เป็นหัวใจสำคัญที่ทุกคนยึดถือทำให้ไม่จำเป็นต้องเห็นด้วยกับอาจารย์ทั้งสองทุกเรื่องเสมอไป และข้อสุดท้ายความแตกต่างเป็นเรื่องปกติ หลายๆคนเนี่ยมองว่าการมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันในบางเรื่องเป็นเรื่องธรรมชาติ ไม่จำเป็นต้องเห็นด้วยกับทุกสิ่งทุกอย่างข้อนี้โคตรจริง ต่อมาครับเรามาดูประเด็นที่มีคนมองมุมต่างหรือไม่เห็นด้วยกันบ้างเนาะข้อแรกเลยก็คือเรื่องส่วนตัวและไลฟ์สไตล์เรื่องอาหารการกินหลายคนเนี่ยไม่ได้เชื่อเรื่องการกินเนื้ออย่างเดียว หรือมีแนวคิด anti vegan หรือ anti carb ไม่กินแป้ง ยกตัวอย่างเช่นบางคนเนี่ยไม่ได้กินเนื้อวัวแบบอาจารย์ต๊ำหรือมองว่าแป้งเนี่ยไม่ได้เป็นบ่อเกิดโรคเสมอไป หากมีการออกกำลังกายและก็เข้าใจโภชนาการที่สมดุล หรือแม้แต่บางคนที่ไม่ดื่มแอลกอฮอล์ก็จะไม่อินกับแนวคิดของพี่ชิตเกี่ยวกับเบียร์พวกนี้ประเด็นต่อมาประเด็นสุขภาพและวิทยาศาสตร์ อันนี้สำคัญเลยเรื่องวัคซีน เป็นประเด็นที่มีการเห็นต่างอย่างชัดเจนระหว่างแนวคิด anti วัคซีนหรือว่ามีการแนะนำการใช้ยาไอเวอร์เมกตินหลายๆคนมองว่าเป็นการชี้นำที่ต้องมีข้อมูลประกอบเยอะกว่านี้ มันเป็นอันตรายมากถ้าหากผู้คนใช้โดยไม่มีความรู้ทางการแพทย์ที่มากพอ รวมถึงยาลดไขมันอย่างสแตติน มีการตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับการแนะนำให้เลิกกินยาประเภทนี้ โดยไม่ได้คำนึงถึงปัจจัยเฉพาะรายหรือความจำเป็นในการใช้ยา ซึ่งการแนะนำแบบง่ายๆ เป็นภาพรวมอาจจะไม่ได้เหมาะสม ต่อมาเรื่องปรัชญาแล้วก็มุมมองต่อโลก ข้อแรกนะบทบาทของเงินและอำนาจ บางคนเนี่ยมองว่าจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงของสังคมเนี่ยอยู่ที่คน หรือผู้ที่มีบารมีและความสามารถในการกำหนดทิศทางของสังคมมากกว่าทุกอย่างเนี่ยจะเริ่มต้นด้วยเงิน ต่อมาความเป็นตลาดเสรี มีมุมมองของ Bitcoiner บางคนเนี่ยไม่ได้เห็นด้วยกับการมองภาพรวมของตลาดเสรีอย่างถ่องแท้ หรือเชื่อว่าตลาดเสรีจะแก้ไขทุกอย่าง โดยไม่มีกลไกที่ซับซ้อน หัวข้อต่อไปก็คือสาเหตุของปัญหาเศรษฐกิจ หลายคนเชื่อแบบนี้ว่าปัญหาทุกอย่างไม่ได้เกิดจากรัฐบาลและการพิมพ์เงินอย่างเดียว โดยที่ไม่มีการอธิบายกลไกหรือผลกระทบอย่างละเอียด ซึ่งการมองปัญหาแบบนี้เขาคิดว่าเป็นการมองปัญหาแบบ single crucial model ที่เรียบง่ายเกิน หัวข้อต่อไปก็คือ free will หรือเจตจำนงเสรี บางคนก็ไม่ได้เชื่อในมุมมองนี้เหมือนกับอาจารย์ทั้งสอง ต่อไปมุมมองต่อ AI บางคนก็ไม่ได้เชื่อนะว่า AI จะอันตรายขนาดนั้นมันก็มีประโยชน์เหมือนกัน หัวข้อต่อไปก็คือ existentialism แล้วก็ essentialism หลายคนมองว่ามนุษย์ทุกคนรวมถึงอาจารย์ต๊ำและพี่ชิตเนี่ยก็ไม่ได้รู้ทุกอย่าง ดังนั้นควรจะเปิดรับมุมมองปรัชญาที่หลากหลาย หัวข้อสุดท้ายก็คือสังคม Bitcoiner และแนวคิดที่สุดโต่งผู้ตอบบางคนเห็นต่างกับ Bitcoiner ส่วนใหญ่ในประเด็นที่สุดโต่งเกินไป ยกตัวอย่างเช่น แนวคิดอย่าทำตัวฉลาดกว่า Bitcoin DeFi ทั้งหมดเป็นขยะ รู้แค่บิตคอยน์ก็พอแล้ว หัวข้อต่อไปก็คืออีโก้ที่สูงขึ้น มีบางคนเนี่ยเห็นว่าเมื่อศึกษาบิตคอยน์แล้วก็เข้าใจระบบ fiat ที่บิดเบือน อาจจะมีอีโก้สูงขึ้น และพาลคิดว่าทุกอย่างที่เคยรู้เป็นเรื่องที่หลอกลวงและแทงสวนทุกอย่าง โดยที่ไม่ได้ verify ด้วยตัวเอง หัวข้อถัดไปนะครับออมแค่บิตคอยน์ก็รวย บางคนมองว่าแม้สองท่านไม่ได้พูดตรงๆ แต่โทนของชุมชนอาจจะทำให้เข้าใจผิดคิดว่าแค่ออมบิตคอยน์แล้วจะรวย โดยไม่ได้เน้นย้ำถึงความจำเป็นในการหารายได้เพิ่มเพื่อสะสมบิตคอยน์และประเด็นสุดท้ายก็คือสังคมที่ไม่น่าอยู่ มีผู้คนบางคนเนี่ยรู้สึกว่าสังคม Bitcoiner ในปัจจุบันเนี่ยอาจจะไม่น่าอยู่เพราะความสุดโต่งและอีโก้ สรุปความคิดเห็นทุกอย่างนะครับจากคำตอบเหล่านี้เนี่ยก็สะท้อนให้เห็นว่า Bitcoiner ในประเทศไทยเนี่ยไม่ได้เชื่อในตัวบุคคลอย่างอาจารย์ต๊ำและพี่ชิต โดยปราศจากข้อกังขา แต่ส่วนใหญ่เนี่ยยึดมั่นในหลักการ don't trust verify เรียนรู้และพิสูจน์ด้วยตัวเอง สิ่งที่พวกเขาส่วนใหญ่เห็นด้วยคือหลักการพื้นฐานของบิตคอยน์และการเงินที่มั่นคง ในขณะที่ประเด็นต่างเนี่ยมักจะเป็นประเด็นเรื่องส่วนตัวไลฟ์สไตล์สุขภาพวิทยาศาสตร์หรือปรัชญาบางอย่าง รวมถึงการแสดงออกในชุมชน Bitcoiner ที่อาจจะมีความสุดโต่งเกินไป ในฐานะที่ตัวผมเองก็เป็นบุคคลหนึ่งที่อยู่ใน community นี้มาสักพักเนาะผมก็คิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องธรรมชาติมากๆเลยที่ใครก็ตามจะมีความคิดต่างจากเรา หรือว่าความคิดในมุมมองอื่น ๆ ที่ชีวิตเขาเจอมาความหลากหลายทางความคิดเป็นสิ่งที่ดีและเป็นธรรมชาติของสังคมที่มีการเรียนรู้ เพราะมันจะผลักดันให้เกิดการตั้งคำถาม การค้นคว้าและการพิสูจความจริง ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการเติบโตของทั้งบุคคล และระดับชุมชนรวมถึงไทย Bitcoiner Community ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กันนะครับจะให้เห็นมุมมองต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นมุมมองของ Bitcoiner เองรวมถึงคนนอกที่เข้ามาดูด้วย สุดท้ายนี้ Don't trust verify เวลามีค่าศึกษา Bitcoin และเจอกันใหม่ สวัสดีครับ